สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกตัวที่ทำให้ตีง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้ภาพตรงนะครับ ก็จะเป็นของร้านไหนผมไม่แน่ใจนะนี่นะเขาก็จะมีคลิปสอนละเอียดเลยนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถไปดูคลิปสอนได้ ผมจะแจกให้ฟรี Discord นะครับ ก็เหมือนเขาจะขายอยู่ประมาณหลายร้อย ผมจำไม่ได้กี่บาทนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ร้านไหนนะ ผมลืม อันนี้พูดจริงไม่ได้ว่าโกหกอะไร ลืมจริงๆประมาณนี้ก็ผมจะแจกให้ฟรี Discord นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยให้ใครที่แบบว่าอยากตีง่ายขึ้นแล้วก็ภาพตรงครับ ก็ลองไปปรับตามดูได้ครับ แล้วก็สำหรับใครที่แบบไม่ไหวจริงๆนะ ต้องมีของช่วยนะ ผมก็ขอแนะนำเลยนะครับ ราคาแบบว่าย่อมเยามากนะครับ ก็สามารถทักมาปรึกษาได้ด้วยว่าอยากได้ประมาณไหนประมาณไหน ผมก็จะแนะนำให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ฟรีนะครับ อยู่ในห้อง free for you นะครับ ไม่ต้องถามนะอยู่ห้องไหนอยู่ free for you นะครับ แจกของรุ่นเล็กนะครับประมาณนี้ ก็ขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ผมก็แจกฟรีนะครับประมาณนี้